พิมพิมประภาเคลื่อนไหวอีกครั้งหลังครอบครัวเจอกับปัญหาลั่น เรื่องนี้สร้างบาดแผลให้กับทุกคน เชื่อว่าแม่รักยังลูก หลังจากที่เป็นประเด็นร้อนระอุว่อนโซเชียล เมื่อคุณแม่ของนางเอกสาวพิมพิมประภาและพลอยไพลินได้ออกมาโพสต์ข้อความเดือดชะลูกสาว ปมเรื่องให้สัมภาษณ์ว่าช่วยครอบครัวปลดหนี้ แต่ฝ่ายคุณแม่ได้ถามหา statement หากช่วยครอบครัวจ่ายหนี้จริงจะขอชื่นชม อีกทั้งยังได้โพสต์ข้อความตัดพ้ออีกมากมายบนเฟซบุ๊กของเจ้าตัว ซึ่งด้านพิมก่อนหน้านี้ก็ได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตา ยอมรับว่าครอบครัวมีปัญหาจริงและกำลังหาทางแก้ไข เรื่องที่เกิดหากมองว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดก็คงจะเป็นอย่างนั้น เพราะตนเองค่อนข้างมั่นใจว่าในสิ่งที่พูดและสิ่งที่ทำ ในฐานะลูกคนหนึ่งเธอทำได้ทำอย่างเต็มที่แล้ว หลังจากนั้นไม่นานคุณแม่ของพิมก็ได้ออกมาชี้แจงในเฟซบุ๊กส่วนตัวอีกครั้ง โดยยอมรับว่าสิ่งที่ทำลงไปทำไปเพราะความโกรธความน้อยใจและเสียใจที่ได้ยินคำพูดของลูกๆ ในกล้องวงจรปิดพยายามเคลียร์ปัญหาหลังบ้านแล้ว แต่ก็ไม่สำเร็จจึงตัดสินใจแยกตัวออกมา อีกทั้งยังได้ชี้แจงเรื่องเงิน โดยเจ้าตัวเผยว่าไม่เคยขอเงินลูกใช้ พิมพิมประภาเปิดใจให้สัมภาษณ์อีกครั้ง หลังจากที่คุณแม่ได้ออกมาชี้แจงสาเหตุที่ออกมาแฉลูกสาว ทางด้านพี่คนโตอย่างพิมพิมประภา ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอีกครั้ง โดยเจ้าตัวเผยว่า ตอนนี้พยายามเข้มแข็งให้มากที่สุด ต้องบอกเลยว่าพิมได้รับกำลังใจที่ดีมากๆ ใช้เวลากับคนที่เรารักให้มากที่สุด รับพลังบวกจากครอบครัวเยอะๆ ครั้งที่แล้วมันเป็นแผลสด ไม่ได้คิดว่าจะต้องตอบคำถามในเวลาอันใกล้ขนาดนั้น สำหรับครอบครัวตอนนี้ก็พยายามไม่พูดเรื่องเครียด พยายามให้กำลังใจกันเรื่องนี้มันสร้างบาดแผลให้กับทุกคน ยอมรับว่าเรื่องนี้มันมีผลกับสภาพจิตใจเรามาก ส่วนประเด็นที่ว่าแก้วที่มีรอยร้าว การที่กลับมาเป็นเหมือนเดิมก็คงยาก พิมเผยว่า เชื่อว่าครอบครัวยังไงก็คือครอบครัว ทุกอย่างจะมีทางออกเสมอตอนโฟกัสแค่ความสุขของคนในครอบครัว ส่วนเรื่องที่คุณแม่โพสต์ก็ได้อ่านแล้ว พิมไม่อยากลงรายละเอียดไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้อีกแล้ว พิมเชื่อเสมอว่าคุณแม่ยังรักพิมมาก จากการที่พิมร้องไห้กับการสัมภาษณ์ครั้งที่แล้ว พิมไม่ได้ happy กับสิ่งที่พิมทำลงไป พิมเชื่อว่าแม่ดูอยู่ คุณแม่ก็ไม่ happy เขาก็เครียด อย่างน้อยๆพิมก็รู้จักเขาดีเขาคงจะร้องไห้ตามพิมแน่ๆ พิมไม่อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นอีกแล้ว